ดวงชะตาวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเพ็ญพุธ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง พลังแห่งจันทราและความศักดิ์สิทธิ์ หัวใจสำคัญของวันนี้ คือการที่ดวงจันทร์ สอง โคจรเข้าสู่ตำแหน่งเพ็ญเต็มดวง ณ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีห้า ในดิถีขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งตามคติความเชื่อของไทย ถือเป็นจันทร์เพ็ญเดือน สิบสอง ที่มีความงดงามและทรงพลังมากที่สุดในรอบปี เป็นช่วงเวลาที่พลังงานของดวงจันทร์ ซึ่งกำกับดูแลเรื่องอารมณ์ ความรู้สึก จิตใต้สำนึก และเสน่ห์เมตตามหานิยมนั้น มีความสมบูรณ์ถึงขีดสุด แปด การมาบรรจบกันของสามวาระสำคัญในวันเดียว คือวันเพ็ญ วันพระใหญ่ และวันลอยกระทง ได้สร้างปรากฏการณ์ไตรภาคีแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์ Spiritual Trifecta ที่หาได้ยากยิ่ง พลังงานทั้งสามต่างส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างน่าอัศจรรย์ วันพระใหญ่เป็นวันที่จิตใจของผู้คนเปิดรับต่อคุณงามความดี และการปฏิบัติธรรมเป็นพิเศษ หนึ่ง เมื่อประกอบกับประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็นพิธีกรรมแห่งการขอขมาพระแม่คงคา การปล่อยวางสิ่งไม่ดี และการอธิษฐานขอพร สาม จึงทำให้การกระทำดังกล่าว มีพลังส่งผลมากกว่าปกติหลายเท่าทวีคูณ และทั้งหมดนี้ถูกขยายกำลังด้วยพลังงานของจันทร์เพ็ญที่สาดส่องลงมาอย่างเต็มเปี่ยม ดังนั้น วันนี้จึงเป็นโอกาสทองสำหรับการชำระล้างพลังงานลบในจิตใจ สร้างบุญกุศล และตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา การโคจรของดวงดาว เมื่อดาวศุกร์ครองบัลลังก์และจันทร์ส่องสว่าง ในทางโหราศาสตร์ไทย วันนี้มีปรากฏการณ์สำคัญของดาวพระเคราะห์ที่ส่งอิทธิพลอย่างยิ่งยวดสองประการ ดาวศุกร์ หก เป็นเกษตราธิบดีในราศีตุล ดาวศุกร์ เทพแห่งความรัก การเงิน ความงาม และศิลปะ ได้โคจรเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งเป็นบ้านของตนเองตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีห้า และยังคงสถิตอยู่อย่างมั่นคงในวันนี้ การที่ดาวพระเคราะห์ครองตำแหน่งเกษตรหรือเกษตราธิบดี หมายถึงดาวดวงนั้นอยู่ในจุดที่ทรงพลัง มีเสถียรภาพ และสามารถแสดงคุณสมบัติที่ดีของตนเองออกมาได้อย่างเต็มที่ที่สุด สิบเอ็ด ดังนั้น ตลอดทั้งวันนี้จะอบอวลไปด้วยพลังงานด้านบวกของดาวศุกร์อย่างเข้มข้น ส่งผลให้เรื่องที่เกี่ยวกับการเงิน การลงทุน ความรักความสัมพันธ์ การเจรจาต่อรอง การเสริมความงาม และกิจการที่เกี่ยวกับศิลปะทุกแขนง มีความโดดเด่นและมีโอกาสสำเร็จสูงเป็นพิเศษ ดาวจันทร์ สอง เป็นเพ็ญในราศีเมษ ดวงจันทร์เต็มดวงในวันนี้สถิตอยู่ในราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีธาตุไฟ ห้า การโคจรมาพบกันของพลังน้ำจันทร์และพลังไฟเมษก่อให้เกิดพลวัตของอารมณ์ที่เปี่ยมด้วยพลัง ความกระตือรือร้น ความกล้าหาญที่จะเริ่มต้น และความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการสื่อสาร และสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่สุด คือการที่ดาวศุกร์ในราศีตุลทำมุมเล็งหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดวงจันทร์ในราศีเมษอย่างสมบูรณ์ ก่อเกิดเป็นแกนแห่งแรงดึงดูดระหว่างราศีแห่งตัวเรา เมษ และราศีแห่งคู่ครองหรือหุ้นส่วน ตุล นี่ไม่ใช่การขัดแย้ง แต่เป็นการสร้างสมดุลอันทรงพลัง บังคับให้เกิดการตระหนักรู้ถึงความต้องการของตนเอง และความต้องการของผู้อื่นพร้อมกัน โดยมีดาวศุกร์ที่แข็งแกร่งเป็นเกษตรในราศีตุลเป็นตัวชี้นำ ให้ใช้เสน่ห์ วาทศิลป์ และการทูต คุณสมบัติของราศีตุลในการจัดการกับอารมณ์ที่รุนแรงและตรงไปตรงมา คุณสมบัติของจันทร์ในราศีเมษ เพื่อนำไปสู่ข้อตกลงและความสัมพันธ์ที่งดงามและเป็นประโยชน์ร่วมกันต่อไป นอกจากนี้ยังมีอิทธิพลของดาวราหู แปด ที่เป็นเกษตรในราศีกุม เป็นพลังงานเบื้องหลังระยะยาว ซึ่งอาจนำมาซึ่งโชคลาภที่ไม่คาดฝัน ความสำเร็จที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี นวัตกรรม หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ฤกษ์ยามและมงคลการ มหัทธโนฤกษ์ ฤกษ์แห่งเศรษฐี วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดดเด่นด้วยมหัทธโนฤกษ์ ซึ่งแปลว่า ฤกษ์แห่งผู้มั่งคั่งหรือฤกษ์เศรษฐี หก เรื่องนี้จะครอบคลุมช่วงเวลาส่วนใหญ่ของวัน ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีของวันที่ ห้า ไปจนถึงเช้าของวันที่ หก หก นี่คือช่วงเวลาที่เป็นมงคลสูงสุดสำหรับกิจการที่เกี่ยวกับความมั่งคั่งและการเงินโดยเฉพาะ แม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่วันธงชัยตามปฏิทินกาลยก สิบสี่ แต่ด้วยการรวมตัวกันของดาวศุกร์เกษตร จันทร์เพ็ญ และมหัทธโนฤกษ์ ทำให้วันนี้มีอานุภาพเทียบเท่า หรืออาจเหนือกว่าวันธงชัยในบางด้าน โดยเฉพาะเรื่องการเงินและความรัก สิ่งที่ควรทำ ด้านการเงิน การเปิดบัญชีธนาคาร การลงนามในสัญญาทางการเงิน การเจรจาธุรกิจ การเปิดร้านค้าหรือกิจการใหม่ การซื้อทรัพย์สินมีค่า เช่น ทองคำ อัญมณี หรืออสังหาริมทรัพย์ การเริ่มต้นการลงทุนระยะยาว ด้านความรักและสังคม การสู่ขอ การมั่นหมาย การจดทะเบียนสมรส การจัดงานเลี้ยงฉลอง การขึ้นบ้านใหม่ การเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือ ด้านจิตวิญญาณ การทำบุญครั้งใหญ่ การสวดมนต์ การปฏิบัติกรรมฐาน การตั้งจิตอธิษฐานในช่วงเวลาลอยกระทง เพื่อขอพรและความสำเร็จ สิ่งที่ไม่ควรทำ การก่อการทะเลาะวิวาท หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญอย่างหุนหันพลันแล่น โดยขาดการไตร่ตรอง การให้กู้ยืมเงินจำนวนมากโดยไม่มีหลักประกันที่รัดกุม การกระทำใดๆที่เป็นการดูหมิ่นหรือทำลายแหล่งน้ำ อันเนื่องมาจากเป็นวันขอขมาพระแม่คงคา การพนันขันต่อที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป เพราะพลังงานของวันเน้นการสร้างความมั่งคั่ง ไม่ใช่การเสี่ยงโชคแบบลมๆแล้งๆ Barrier I will this coming ten times more สรุปดวงชะตาภาพรวมประจำวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเพ็ญเดือน สิบสอง อันศักดิ์สิทธิ์นี้ เป็นวันที่พลังงานของความรัก การเงิน และเสน่ห์เมตตาโคจรมาบรรจบกันอย่างทรงพลังที่สุดในรอบปี ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์หก เทพแห่งความมั่งคั่ง ที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีอย่างมั่นคง ประกอบกับพลังจันทร์เพ็ญสอง ที่สาดส่องเต็มดวง และยังเป็นวันลอยกระทง ซึ่งเป็นวันแห่งการอธิษฐานขอพรสอง ทำให้วันนี้เป็นเรื่องมงคลชั้นเลิศสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและความรักสี่ ข้อดี ข้อเด่น เป็นวันที่พลังงานด้านบวกสูงส่งอย่างยิ่ง การเจรจาต่อรองทางการเงิน การลงทุน การค้าขาย จะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม หก ด้านความรักและความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความสุข ความโรแมนติก และความเข้าใจอันดีต่อกัน เจ็ด เป็นวันที่เสน่ห์ในตัวคุณจะเปล่งประกายสูงสุด สามารถโน้มน้าวใจผู้คนได้ง่าย และมีโอกาสได้รับโชคลาภหรือการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ข้อด้อย ด้วยพลังงานที่เข้มข้น อาจส่งผลให้มีอารมณ์อ่อนไหว แปรปรวน หรือตัดสินใจเรื่องต่างๆ ด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลได้ง่าย พลังแห่งกิเลสและความอยากได้อยากมีจะรุนแรงเป็นพิเศษ อาจนำไปสู่การใช้จ่ายเงินเกินตัว หรือลุ่มหลงในสิ่งสวยงามฉาบฉวยจนขาดความรอบคอบ สิ่งที่ควรทำ การเงิน เปิดบัญชีธนาคาร ลงนามในสัญญา เริ่มต้นการลงทุนเปิดร้านค้า เจรจาเรื่องผลประโยชน์ ความรัก ขอความรัก มั่นหมาย จัดงานมงคล ใช้เวลาคุณภาพกับคนรักและครอบครัว จิตวิญญาณ ลอยกระทงเพื่อขอขมาและอธิษฐานขอพร ทำบุญครั้งใหญ่ สวดมนต์ ปฏิบัติสมาธิ สิ่งที่ไม่ควรทำ การทะเลาะเบาะแว้ง หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญในขณะที่ยังมีอารมณ์โกรธหรือน้อยใจ การใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยตามอารมณ์ชั่ววูบโดยไม่ไตร่ตรอง การให้กู้ยืมเงินจำนวนมากโดยไม่มีหลักประกันที่รัดกุม การกระทำใด ๆ ที่เป็นการดูหมิ่นหรือทำลายแหล่งน้ำ อันเนื่องมาจากเป็นวันขอขมาพระแม่คงคา